สวัสดีค่ะ พบกับพระคำคุ้นเคย พระคำหนึ่งข้อที่เราคุ้นเคย เพื่อการหนุนใจและการเสริมสร้างในชีวิตของเรานะคะ พี่น้องทุกคนเคยมีประสบการณ์ในการเจ็บไข้ได้ป่วยไหมคะ เชื่อว่าเราทุกคนเคยมี จะเจ็บเล็กเจ็บน้อย เจ็บหนักเจ็บใหญ่ ใช่ไหมคะ บางคนอาจจะถึงขนาด เข้าโรงพยาบาล และทุกครั้งนะคะที่เราเจ็บป่วยไม่สบาย เราก็อาจจะกินยาไปหาหมอ แล้วก็เช่นกันในฐานะที่เราเป็นคริสเตียน เราก็จะทำสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือ การที่เราจะอธิษฐานขอการเยียวยาการรักษาจากพระเจ้า สำหรับส่วนตัวเองเนี่ยนะคะ ก็มีประสบการณ์ในการเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ หลายๆ ครั้ง แล้วก็หลายๆ ครั้งนั้นก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเจ็บป่วยที่ค่อนข้างจะหนักมาก แต่ทุกครั้งที่เจ็บป่วยไม่สบาย พระเจ้าก็ทรงเข้ามาช่วยเหลือทรงเข้ามาแทรกแซง เมื่อเราอธิษฐาน เชื่อว่าพระเจ้าทรงฟังคำอธิษฐานของเรา พระเจ้าทรงเยียวยารักษาเราอย่างแน่นอน ครั้งล่าสุดนะคะ ก็มีประสบการณ์ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ก็ปวดท้องหนักมาก ปวดถึงขนาดที่ ไม่สามารถจะนั่งได้หรือว่ายืนได้ คือปวดตัวงอ ปวดจนไม่สามารถจะเดินหรือว่าทำอะไรได้เลยนะคะ แล้วก็ได้ทานยาไปครั้งหนึ่งตอนเช้า แต่อาการก็ยังไม่ดีขึ้น แล้วก็ในเวลาเดียวกันก็อธิษฐานกับพระเจ้าด้วยนะ เมื่อผ่านไปจนถึงเที่ยงถึงบ่ายสองบ่ายสาม อาการปวดนั้นก็ยังอยู่และก็ดูเหมือนว่ามันจะทวีความรุนแรงมากขึ้นด้วย ข้าพเจ้าก็อธิษฐานกับพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอพระเจ้าเยียวยารักษา เพราะว่าในอาทิตย์ที่จะมาถึงเนี่ยจะต้องมีการรับใช้นะคะ ในส่วนของการเทศนา และการอัศจรรย์ก็เกิดขึ้น พระเจ้าทรงเยียวยารักษาให้หายจริงๆ โดยที่ยังไม่ต้องไปหาหมอ เพราะคิดว่าถ้าไม่หายยังไงคงจะต้องเข้าโรงพยาบาลแน่ๆ แต่การหายโรคก็เกิดขึ้นอย่างอัศจรรย์จริงๆ เหมือนกับว่าไม่เคยปวดท้องมาก่อนเลย จนกระทั่งถึงวันนี้นะคะ อาการนั้นก็ไม่กลับมาอีกเลย ขอบคุณพระเจ้านะคะ ที่พระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าแห่งการเยียวยารักษา เป็นพระเจ้าที่ทรงรักทรงห่วงใย แล้วก็ทรงดูแลชีวิตของเรา เหมือนกับพระคำหนึ่งข้อในวันนี้ ที่จะบอกกับเราย้ำเตือนกับเราในเรื่องนี้ จากพระธรรมเยเรมีย์บทที่ 33 ข้อที่ 6 ค่ะ อยากให้พระคำข้อนี้ได้เป็นที่หนุนจิตชูใจพี่น้องทุกๆท่านนะคะ ว่าพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าแห่งการเยียวยารักษาที่ทรงสามารถรักษาเราได้ ทั้งฝ่ายร่างกาย จิตใจและจิตวิญญาณ ทุกๆครั้งไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิต ให้เราเข้าไปหาการเยียวยาการรักษาที่มาจากพระเจ้าด้วยกันนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ